วันนี้มีเมนูเซตมาฝากค่ะ น้ำพริกกะปิ ปลาทูชุบแป้งทอดแล้วก็ผักราดกะทิค่ะ ก่อนอื่นตั้งกระทะลวกผักค่ะ เติมเกลือลงไปในน้ำหนึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อน้ำเดือดก็ลวกยอดตำลึงก่อนค่ะ พลิกแค่สองครั้งแล้วก็ตักน็อกในน้ำเย็นค่ะ เพื่อให้ผักเขียวสวยนะคะ แล้วเราก็ลวกผักกูดที่เด็ดแล้ว ไปมาแค่สองครั้งก็พอค่ะ แล้วก็ตักน็อกในน้ำเย็นค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ยอดมะรุมลงไปลวกต่อเลยค่ะ พลิกแค่สองสามครั้งก็ตักน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ จัดผักใส่จานค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปแล้วก็เติมเกลือไปครึ่งช้อนชาค่ะ เปิดไฟปานกลางเคี่ยวจนกะทิข้นค่ะ ปริมาณกะทิตามความชอบเลยนะคะ ถ้าชอบข้นมากก็ใส่มากค่ะ อันนี้เราใช้ไปประมาณเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เคี่ยวกะทิจนข้นได้ที่ก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็เอากะทิมาราดที่ผักได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใหม่แล้วก็ใส่น้ำมันปาล์ม แล้วก็นำปลาทูลงทอดจนเหลืองกรอบค่ะ แล้วเอามาวางบนกระดาษซับมันค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตอนที่ชุบแป้งเราคิดว่าเรากดบันทึกแล้วแต่กลายเป็นไม่ได้บันทึกค่ะ เลยไม่มีภาพมาให้เลยค่ะ เราก็ใช้แป้งทอดกรอบทั่วไปค่ะ ชุบบางๆแล้วก็ทอดค่ะ เสร็จแล้วจัดเข้าเซตเลยค่ะ